มันเสียงเพลงมันก็บิ้วทำให้บรรยากาศเนี่ยมันน่ากลัว
นานไหมกว่าจะวิ่งอ่ะนานไหมกว่าจะวิ่ง
วันนี้
อุ้ยปอปานปุ๊บเอาเลย
อุ้ย
มาเลยตกใจเหมือนเขาระแวงอะ
เริ่มเปิดปุ๊บไปเลย
ไปเลยเริ่มแบบพุ่งออกมาจากบ้านกัน
เขาบอกอุ้ยคนไทยไม่มีจริยธรรมไม่มีอะไร
แล้วก็กลับไปนู่นน่ะวิ่งออกไปกันยันตลาดอะ
เออ
ออกไปไกลอยู่หลายร้อยเมตร
เขาบอกว่าไม่มีมนุษยธรรมเลยนะเปิดอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เออทำกันได้ยังไง
ไม่ไอคนที่ไม่น่าเชื่อนะไอประเทศที่มันไร้มนุษยธรรมอย่างเขมรมันจะกล้าพูดคำว่ามนุษยธรรมกับไทย
เออ
จริงมันห่างกันมากเลยนะ วันนี้ลองดูพฤติกรรมของเขมรแต่ละอย่างสิอ่ะการใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันมนุษยธรรมไหมล่ะ ประเทศเนี่ยแหมมันไปขอตังเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่ตัวเองก็ใช้ทุ่นระเบิดอ่ะ
อืม
มันทุเรศไหม นะอย่างที่สองเอาเด็กนะแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กเอาเด็กมาเป็นโล่มนุษย์อย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีประเทศไหนเขาทำมีแต่พวกผู้ก่อการร้ายเขาทำนะเอาพระมายืนอยู่หน้าแนวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเอาถ้าสมมติ ผมเอาผู้หญิงเดินไปตบพระเขมรได้ไหม ใช่ไหมถ้าเราแก้เผ็ดแบบนั้นน่ะใช่ป่ะแต่เราก็ไม่ทำไง ใช่ป่ะเราก็เล่นตามเกมเราก็ไปตามหลักสากลเบาไปหาหนัก ถูกไหม
วันนี้มวลชนของกัมพูชาไม่ค่อยมาเลยเป็นเพราะเสียงเพลงนี้หรือเปล่าไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนเอออาจจะไม่ได้นอนกัน
ผมมันเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะ
อืม
เวลาผมมาทีไรอ่ะ เขมรมันไม่มาสักที
อืม
หลายครั้งแล้วตั้งแต่รถส้วมเนี่ย ม้วนหายออกไปยาวเลย นะคราวที่แล้วก็มาก็ไม่มาไม่โผล่มานะจน วันเอาง่ายผมไปยืนยันตรงที่ปะทะกันเนี่ย
จ้ะ
ก็ไม่มีใครมา
อืม
แปลกมากเพราะว่าเขมรอาจจะ เอาแน่เอาแน่เอาแน่เอานอนกับผมไม่ได้
ค่ะ
ว่ากลัวว่าแบบอาจจะยึกยักกับผมไปผมอาจจะ เรียกรถส้วมมาเลยก็ได้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ทีนี้ mood เพลงหลอนเนี่ยเขาอาจจะจับได้แล้วทีนี้
วันนี้
ครับ
มีเพลงอื่นไหมพี่
คื
เรามีซิงเกิลใหม่ไหมวันนี้เราเปิด
อผมจะบอกว่างี้ถึงจะจับได้ยังไงเนี่ยสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้นอน นะครับให้กลางคืนผมอาจจะตี 3อาจจะเปิดเพลงมันๆให้ลุกขึ้นมาเต้นก็ได้
อืม
อาจจะให้ออกมาเบสแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บมาม่วนม่วนจอยๆกันหน่อยตอนตี
ใหม่
3
ปีใหม่พัชรีอย่างนี้บ้างไหม
คึกคักคึกคักหน่อย
พักหน่อย
เออ
นะแบบให้คนมันคึกคักหน่อยกระจุ่มกระช่วยหัวใจ
นะเออ อ่ะ
ตื่นตัวทั้งคืน
ใช่ไหมซึ่ง วันนี้ก็มีทีเด็ดแหละ
อ่า
วันนี้มีทีเด็ดผมบอกไว้ให้นะวันนี้เขมรจะต้องระวังตัวตลอดเวลามันจะไม่มีคำว่าคุ้นชินกับเรื่องนี้ เพราะว่าอะไร ผมพูดจริงๆนะถ้าผมเป็นคนเขมร การที่เปิดเพลงแบบเนี้ย ก็ไม่รู้นะ ว่าวันไหนมันจะเข้าจริงวันไหนมันจะเข้าไม่จริง
อืม
นึกออกป่ะแต่ถ้าคุณทำตัวคุ้นชินกับเรื่องนี้ไป วันไหน
ไม่รู้ตัว
ถูกเข้าไปถึงหน้างานแล้วคุณก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
อื
ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณ
อย่าเผลออย่าเผลออ่า
อย่าเผลออย่าเผลอและในระหว่างที่เปิดเสียงเนี่ยเราก็มีการทำอะไรไปด้วยพลางๆ
อ่าไม่รู้นะว่าอะไร
ไม่รู้ว่าอะไรแหละแต่เราก็ทำอะไรไปเรื่อยๆของเรานะครับในเสียงเนี่ยมันอาจจะมีนัยยะอะไร
อ่า
แต่เราก็ไม่บอกคุณหรอกนะครับ
อ่า
มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องระวัง นะ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างตู้คอนเทนเนอร์ที่ว่าไปเรียบร้อยไหมพี่กัน
เห็นไหม ครับ ตู้ก็ยังอยู่ด้านในครับก็ยังดำเนินการอยู่ด้านใน
อ่า
นะส่วนด้านนี้ก็คือมารอ เข้าไปสู่ด้านใน
อ่า
นี่คือตู้ที่รอเข้าไปสู่ด้านใน
แล้ว ด้านในนี่ตั้งเรียบร้อยยังพี่ได้จุดยัง
ได้จุดแล้วครับได้จุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่
อ่า ถนนพอเนาะถนนพื้นที่อะไรพอเนาะ
แล้ว จริงๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยนะ เป้าหมายเราจะไม่ได้ตั้งตรงนั้น
อ๋อ
เราจะไม่ได้ตั้งตรงที่เดิมเราสแลนดำมันคือจุดชั่วคราว
อ่า
มันคือจุดชั่วคราวจุดที่เราจะตั้งเข้าไปด้านในน่าจะเป็นอีกเป็นกิโลอะ
อ่าอ่า
นะครับน่าจะเป็นอีกกิโล
อืม
นะเดี๋ยวสัญญาณมาบางทีรถอาจจะแบบ ฟิวเข้าไปเลยก็ได้ ใครจะไปรู้
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
แต่วันนี้ไปดูแล้วเห็นเขมรเขาตื่นตัวมากนะ
อ่ะตอนที่เอาเข้าไปเหรอเป็นไงบ้างอ่ะ
เข้าไปข้างในอ่ะอุ้ยทหารเขมรงงเฮ้ย
เขาพูดกับพี่ปะ
มันอะไรไม่คุย
ไม่คุยเหรอ
มันเฮ้ยมันอะไรมันมาไงเนี่ย
ตะโกนบ้างไหมตะโกน
งงกันเนี่ยไม่ตะโกน
งงงง
ไม่ตะโกนง
ไม่มีแรงอ่ะดิ
งอาจจะนอนน้อยไปหน่อยเมื่อคืน
ไม่ได้นอน
พี่กันแต่ว่าถ้าเราจะเอาเครื่องเสียงเข้าไปไปเปิดเพลงแบบว่าลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยคนบ้านหนองหญ้าแก้วบ้านหนองจานเขาก็น้อยใจนะว่าเออก่อนที่จะถึงกลางค่ำกลางคืนทำไมตอนกลางวันไม่เปิดให้เขาได้สนุกหน่อย
อ๋ออยากม่วนด้วยเหรอ
เออ
อันนี้เราไม่รู้กันบ้านเรื่องนี้มาแต่ถ้าอยากจะม่วนเดี๋ยวเราเปิดให้นะไม่มีปัญหา
เดี๋ยวมาใกล้บุญกฐินเนี่ย
เอาเหรอเขาจะม่วนกันตรงนี้ <laughs> เราก็ไม่รู้หรอกนะ เราไม่รู้หรอกนะแต่อันนี้คือตอนคืนนี้เดี๋ยวเราจะจัดให้แบบเต็มเหนียว
อ่า
แล้วก็เราเซอร์เวย์ถามคนแถวนี้มาแล้ว เขาหลับได้สบายปกติดีเพราะว่าบ้านเราเนี่ยห่างจากหน้าแนว
จ้ะ
แต่เขมรเนี่ยบ้านเนี่ยคือแบบรั้วดำอยู่นี้บ้านชิดขอบตรงนี้เลย
อ่า
พวกนั้นก็อาจจะ หลับยาก นะแล้วลำโพงเนี่ยเราหันไปทางเขมรเนี่ยเต็มเต็ม แบบ เทอร์โบคู่เลยแหละแบบ
ไล่ลูกไปแล้ว
เมื่อคืนนี่ มันมากมันมาก
ประสบการณ์ตรงด้วยเพราะว่าอยู่ตรงหน้าแนว
โอ้อยู่หน้าแนวเลยแล้วรถอยู่นี่ผมอยู่นี่เลย
เราเต้นไหมเราเต้นกับเขาไหมเต้นบ้างไหม
เราไม่เต้นหรอกเราไม่เต้นหรอกแต่เราก็ส่องดูโอ้ก็ดูเขาวิ่งกันมันเลยอะนะ
เออ
พี่กันทีนี้คนก็ถามว่าเออการเปิดเสียงแบบนี้เป็นการหนึ่งในการกดดันให้ออกหรือว่าอะไรยังไงหลักทางจิตวิทยาหรือว่าอะไร
อ๋อแน่นอนแล้วครับ การเปิดอย่างนี้ก็คือไล่มาแล้วครับ
อืม
ภาษาชาวบ้านนะเราไม่ผมไม่รู้จะต้องเอาพร้อมไหมก็ไล่แล้วครับให้ออกไปได้แล้ว
โดยละม่อมโดยละม่อม
ครับก็คือวันนี้ เราใช้ความรุนแรงแล้วก็หาว่าเรารังแกชาวบ้าน นะครับ จะทำอะไรเดี๋ยวเขมรก็เอานู่นเอานี่มากันแต่เสียงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะป้องกันได้
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยทำไมต้องเป็นเราที่ต้องทน ทำไมต้องเป็นเราที่ต้องเหนื่อยล้า เป็นคุณบ้างสิ ถูกไหมครับ วันนี้ผมเห็นเขมรร่อนกระดาษใหญ่เลยเนี่ย 2-3 แผ่นเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเขมรที่มันต้องร่อนบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยร่อนไป 500-600 แผ่นแล้วแม่งมึน
อื
เขมรมันมึนใส่เราเพราะฉะนั้น มาล่อนมั่งหน้าที่เขมรล่อนมั่งทีเนี้ย นะเดี๋ยวจัดให้อีกมีอะไรมันๆอีก เยอะแยะมากมาย
โอเคได้ติดตามขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
ครับครับ
การขอนิดนึงไอการเปิดเครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนเป็น
ครับ
อะไรที่มันไม่คาดไม่ถึงว่ามันจะได้ผลขนาดนี้
ครับ
ในมุมมองที่การมองว่ามันคาดถึงมันคาดไม่ถึงไหม
จริง จริงๆเนี่ยอันนี้มันเป็นการคาดการณ์ที่เราเตรียมตัวกันไว้สักพักใหญ่แล้ว รู้อยู่แล้วแหละว่ามันได้รับผลกระทบแต่เมื่อคืนเนี่ยไม่คิดว่าภาพมันจะออกมาฮาขนาดนั้นเอาจริง
อ่า
ไม่คิดว่าภาพมันจะวิ่งแย่งกันออกจากประตูบ้านแล้วมันก็วิ่งกันไปตามถนนขนาดนั้น ก็ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าเป็นเขมรที่ลุกลานอยู่อ่ะ วิ่งด้วยกันหมด
เดี๋ยวอาจจะต้องไป
ทหารก็วิ่ง
บ้านหนองหญ้าแก้วตามช่อง8ไป
แสดงว่าพี่กลัว
กลัวแล้วมันคือสิ่งที่มันเกินคาดคืออะไร
อ้าว
คือมันเอาธูปออกมาขอขมาเลยอ่ะ
มันหมายเดียวกัน เราจะตามเขาไปเราจะได้รู้จะได้ไม่ต้องหลง
เอาธูปออกมาขอขมาเราเลยอ่ะ
ขอขมาพี่ไง
มันไม่เกิน10 กิโลน่าจะแป๊บเดียว
ขอขมาพี่ไง
เห็นพี่แจงบอกมันน่าไม่เกิน
แต่เราก็ไม่ใจดีให้หรอกนะต้องบอกไว้ก่อนขอขมาไปเถอะนะครับ
เขาเส้นน้ำแดงให้แล้วนะ
ก็อันนี้คือสิ่งที่เกินคาดคือเรื่องนี้นะมันกลัวจริง
เออ
นะกลัวจริงแต่ เรามีของต่อยอดเรามีของต่อยอด
ครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
ไม่แล้วทีนี้เดี๋ยวนะเรื่องเพิ่มเติมนิดนึงเห็นบอกว่าขอเรื่องตัวการ์ตูนอันเนี้ยหมายถึงว่ายังไงนะพี่โยนที่รู้
อ๋อ
เออนิดนึงนิดนึง
ครับก็ฝากทุกคนช่วยหาเลยแล้วกัน
อะไรอ่ะ
คืออะไร
นะคืออันนี้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อตรงนี้อ่ะทุกคนอ่ะ
อ๋อ
เออ
ผมอยากได้โดรน
อันนี้
นะแล้วก็พ็อปแบบเนี้ย ใครมีของ หาให้ผมเลยนะหรือว่าเสนอมาเลยครับเดี๋ยวมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้เอามา
มันเป็นโดรนอะไรอ่ะพี่โดรนเกษตรหรือโดรนอะไร
ไม่รู้โดนอะไรไม่รู้
อันใหญ่
แต่มันก็นึกสภาพดีนะถ้า
เข้าธีมฮาโลวีน
อ่าเอาแบบจัดมาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่เอามาจัดมาแบบนี้นะ
ใครใครทำได้
ใครทำได้มาเลยเรายินดีซื้อ
เออ
นะมันก็ดีเหมือนกันแต่บางทีตอนที่วิ่งกันไปตามถนนนี่มีอันนี้ช่วยเร่ง speed ให้อีกทีนะโอ้โห มัน
นี่อิจฉาเขมรกันนะมีอีเวนต์ตลอดเลยอะ เออ ได้อะไรตลอดเลย
หมู่บ้านแข็งแรงอ่ะ
อีเวนต์
ผมบอกเลยหมู่บ้านนี้แข็งแรงกลางคืนยังออกมาวิ่งใช่ไหม แดดร้อนไม่วิ่งแต่กลางคืนออกมาวิ่ง
เออ
แข็งแรงแน่นอน โอเค
เดี๋ยวส่งไปใน จะได้เป็นตัวอย่าง
แกโพสต์แล้ว
เนี่ยพูดแล้ว
เอาโพลแล้วเอาโอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไปดู
แกโพสต์แล้ว
ไม่แล้วพอใช้เสร็จตอนกลางวันเอามาไล่